งานออกพรรษาที่เคยทำมาในทุกทุกปี ชาวสร้างทองเรามี
ทำจิตใจให้เป็นปกติสงบ ผมจะพากล่าวคำไหว้ จากนั้นก็จะนำดอกไม้หงวยนี้ไปวางที่โต๊ะด้านหน้า กลับมาที่เดิม แล้วก็ฟ้อนรำถวาย ท่านนะครับ ก่อนที่จะกล่าวคำไหว้พระธาตุ ยกดอกไม้หงวยขึ้นเหนือศีรษะเป็นการขอขมา ครับ จะปรารถนาอะไรก็ แล้วแต่ท่านนะครับ ครับขอบคุณครับ แล้วก็ว่าตาม อุกาสะ วันทามิพันเต เจติยังสัพพัง สัพพละถฐานี สุปฏิทิตัง มหาโพธิง พุทธรูปังสกลัง วจสามนสา เจวะวันทาเมเต ตถาคเตสยเน อาสเนฐานีขเมเนจาปิสัพพทา แล้วก็ กราบหนึ่งครั้งเออกราบนะครับ ยกมือยกแต่หัวยังไม่ได้กราบแล้วก็นำดอกไม้ หวยไปวางด้านหน้านะครับ แล้วก่อนที่จะมายืนที่เดิม ขอความกรุณาถอดรองเท้าเมื่อกี้ก็ ลืมถอดนะครับ อ้าวไม่ได้ขึ้นไปข้างบนไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องถอดก็ได้ มายืนที่เดิม แล้วเราก็จะรำดอกไม้หงวย ให้ดูคนด้านหน้าในขณะที่รำก็ยืนให้ตรง พร้อมพร้อมนะครับ
ดอกไม้หวยเอาไว้ถวยยาพ่อใหญ่ เป็นดอกไม้ที่ทำด้วยใจถวยยาพ่อใหญ่ ยามออกพรรษา ชาวสังคอสืบทอดกันต่อมา ยามออกพรรษา ทุกทุกครามีการแห่ดอกไม้หวย กันตอกไม้ไผ่ มหาวางลายสามสี่เซน ถักสานจนเป็นรูปไม้ดอกที่แสนสวย ตีบดอกพึ่งที่ปลายวางเรียงรายเอิ้นดอกไม้งวยใช้สำหรับการถวยบูชาพระพุทธคุณงานออกพรรษาที่เคยทำมา ในทุกทุกปี ชาวสร้างทอเรามีประเพณีที่แสนอบอุ่น ผู้คนมากมายที่รวมมา เป็นสายบุญ ที่เคยค้ำจุนประเพณีให้ดอกไม้งวย ดอกไม้งวยสวยทั้งดอกและคนทำกิจวัตรปฏิบัติธรรม งามล้ำแสนสดสวย ชาวสร้างถ่อเราจะรักษา กันสืบช่วยจะรักดอกไม้งวยให้คงอยู่ตลอดไป จากดอกไม้ไผ่ มหาวางลายสามสี่เซน ถักสานจนเป็นรูปไม้ดอกที่แสนสวย ที่ดอกพึ่งที่ปลายวางเรียงรายเอิ้นดอกไม้งวยจะให้สำหรับการถวยบูชาพระพุทธคุณ งานออกพรรษาที่เคยทำมาในทุกทุกปี ชาวสร้างทอเรามี ประเพณีที่แสนอบอุ่น ผู้คนมากมายที่รวมมา เป็นสายบุญ ที่เคยค้ำจุนประเพณีให้ดอกไม้งวย ดอกไม้งวยสวยทั้งดอกและคนทำกิจวัตร ปฏิบัติธรรม งามล้ำแสนสดสวย ชาวสร้างถ่อเราจะรักษา กันสืบช่วยอย่ารักดอกไม้งูหวยให้คงอยู่ตลอดไป
และก็นั่งลงครับ ทีนี้กราบ สามครั้งนะครับกราบสามครั้งเราถือว่า บูชาคุณพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์นะครับถึงแม้ว่าอัญญาสีสีหนามนี้เป็นบุคคลแต่ว่าเราก็เปรียบเหมือนท่านเป็นพระนะครับเพราะว่าท่านเป็นตระกูลทาง พญาอัญญาคือพญานะครับ จากนี้ เราจะได้ถ่ายรูปกันนะครับขอเรียงเป็นแถวหน้ากระดานหันหน้ามาทาง ด้านตะวันตก
เนื้อเพลงก็เพิ่งได้ค่ะกับต้องขออนุญาตเบิ่งเนื้อน้ำนะคะ วัดเราแห่งนี้สร้างมาหลายปีคู่กับหมู่บ้าน มีประวัติ เล่าขานเป็นตำนานเล่าต่อกัน มา บรรพบุรุษผ่านอุปสรรค ต่างๆนานา ภัยแล้งโรคเอ่ยกว่าจะฟันฝ่าสร้างภูมิลำนำ จากโนนข ว่าอันนาที่บ้านไก่สา สร้างถ่อทรงยางนั้นเล่า คือชื่อเดิมที่เคยมีมา อพยพผู้คนมีความขัดสนคนที่ทำนา ร่วมสร้างพระธาตุตามมา เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พ่อเฒ่าสีสินนะ พ่อเฒ่าสี หลักสาย อีกผู้นำมากมายล้วนมีตัวตนเมื่อครั้งผ่านมา พ่ออัญญาสี อีกหลายหลายท่านสุดพันรนา ล้วนแต่ทรงคุณค่า นำพาลูกหลานจนถึงรุ่นเรา การพัฒนานั้นบอกเคยหยุดเศร้า ส่วนความเป็นรากเหง้า ของชาวเราทุกเรื่อง พวกเรานั้นรักหวงแหนสิ่งที่เป็นมา ช่วยบอกกล่าวเล่ากันเถิดนา โปรดเป็นมาของชาว ขอบคุณ ขอบคุณอาจารย์และคุณครูค่ะ ก่อนอื่นก็จะขอ
เราคือดอกไม้หวย แต่ ถิ่นอื่นอาจจะว่าเป็นต้นผึ้งอันเดียวกันนะครับเป็นต้นผึ้งถ้าทำสร้างใหญ่ขึ้นมาก็เป็นปราสาทผึ้ง เป็นหอผึ้งว่ากันไปนะครับคนมีเงินนะครับต้นดอกไม้หมวยนะครับเขาบอกว่าเป็นการสร้างเพื่อบูชาพระพุทธเจ้านะครับโดยผ่าน นะครับโดยผ่านองค์นำทาง แห่งจิตวิญญาณนะครับ องค์นำทางแห่งจิตวิญญาณของชาวสร้างถ่อของเราคือองค์พระธาตุนะครับ เพื่อไปสื่อกับพระพุทธเจ้า นะครับ นะครับ เขาบอกว่า อานิสงส์หรือผลบุญที่เราได้ถวายดอกไม้หมวยนี้ นะครับ จะทำให้ผู้ได้ถวายนั้น ไปเกิดเป็นเทพพระบุตรเทพธิดาบนสวงสวรรค์นะครับ พวกเราทุกคนที่มาถวายวันนี้มีโอกาสได้เกิดเป็นเทพพระบุตรเทพธิดาบนสวงสวรรค์รูปงามรูปสวย และก็มีความสุขนะครับ ลำดับต่อจากนี้ก็คงจะได้พบกับคณะครูจากโรงเรียนผู้สูงอายุ เพื่อจะนำชมพวกท่านเชิญพวกท่าน ไป ชมการรำถวายดอกไม้หมวยที่ หน้าลานพระธาตุเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านพ่ออนุรักษ์
ถือต้นดอกไม้หมวยไปด้วยนะครับตอนนั้นก็จะจับพระแก้วช่วยจับขบวนนั้นให้ด้วยนะครับเราจะร่วมฟ้อนด้วยกัน อ่าเราถ้าฟ้อนง่ายๆขอให้เอาใจฟ้อนนะครับเราจะทำด้วยใจเตือคนละต้นนะครับเตือคนละต้น ขออนุญาตเนี่ยผู้ใหญ่ไปแล้วปกติปกติจะจะใช้ครั้งเดียวนะครับแต่ว่า
เนาะจ้าเอา ได้ได้อยู่เนาะหนูตุ๊กได้ไหม ได้นะคะก็ ขออนุญาตนับหนึ่งสองสามนะคะแล้วก็ทีมที่มาเยือนนะคะบางท่านสมาชิก ทางสร้างถ่อเรานะคะเราจะนับหนึ่งสองสามท่านยอดนิดนึงนะคะให้ให้กล้องเราจับ หนึ่งสองสามค่ะ คนข้างหน้าย่อลงนิดนึงค่ะท่านกงศรีมาอยู่ด้านข้างก็ได้นะคะ ท่าน สุภวรรณค่ะ มาอยู่ด้านด้านด้านข้างก็ได้ค่ะ จะมองไม่เห็นนะคะ ค่ะ อ้าว อีกอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะอ่าเปลี่ยนเป็นพนมพนมมือค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทางหมู่บ้านของเรานะคะทั้งสี่หมู่นะคะท่านอาจารย์ถวันท่านพ่อสุพีพ่อวิรัตนะคะแล้วก็พร้อมท่านผู้ช่วยท่านน้องสนิทนะคะที่มาเยือนพื้นที่ของเรานะคะหลังจากนั้นนะคะคณะที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งทั้งสามแห่งนะคะก็ขึ้นรถเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เราจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่อบตของเรานะคะแล้วอพอหลัง
รุ่นไหนก็ได้ซึ่งอยู่บ้านสร้างถ่อเพราะว่าต่างเห็นประสบการณ์นะครับ อ่าดีหมดนะครับชอบเอาแต่ หลายๆท่านก็ชอบรุ่นแรกครับไม่เป็นไรครับ <laughs> รุ่นแรกนะครับอ่า อ่า เราเรา เอาไว้เพื่อ